สวัสดีครับ UU Trader จาก UU School Trading นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการเขียน Divergence นะครับด้วย EA Builder นะครับทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ก็คือว่า Divergence เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว Hidden Divergence นะครับ Hidden Divergence นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือตัว Classic Divergence นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น Normal Divergence ก็ได้นะครับ ทีนี้เป็นทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับสำหรับคำว่า Divergence นะครับ เป็นคล้ายๆกับเครื่องหมายบอกทางนะครับ บอกทางกลับรถนะครับ หรือว่าทาง U-turn นะครับ ก็คือบอกว่าข้างหน้ามีป้ายข้างหน้ามีจุดกลับรถนะครับ แต่ว่าอาจจะกลับในตอนนี้เลยก็ได้ หรืออาจจะยังไม่กลับก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับป้ายบอกทางนะครับ Divergence จะเป็นลักษณะการทำงานประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปดูการเขียนสูตรนะครับ ของ EA Builder นะครับ ก่อนที่เราจะเขียนสูตรเรามาทำความเข้าใจเรื่องของ Time Frame กันก่อนนะครับ Time Frame ก็คือดูที่ H4 นะครับ H4 ก็หมายความว่ามันก็จะมีแท่งเทียน 1 ชั่วโมงอยู่ 4 แท่งนะครับ หรือ 1 แท่งเทียน 1 นาทีเนี่ยก็ 60 คูณ 60 แท่ง 60 แท่ง 1 นาทีเนี่ยก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นก็มี 4 ชั่วโมงก็ 60 คูณ 4 ก็เป็น 240 แท่งนะครับ เพราะฉะนั้นในการเกิด Divergence เนี่ยบางครั้งก็เกิด Divergence หลอกนะครับ ก็อาจจะแม่นยำบ้างไม่แม่นยำบ้างนะครับ ทีนี้วิธีการเขียนสูตรของ EA Builder นี้นะครับ ผมได้ติดต่อสอบถามไปทางบริษัทนะครับ ว่าเขียนอย่างไรนะครับ ซึ่งได้รับคำตอบมานะครับ คือเขียนตามที่ผมลงสูตรไว้ตามนี้เลยนะครับ ก็คือยกตัวอย่างขาขึ้นนะครับ ก็คือราคา low 2นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ low 1นะครับ บางครั้ง low มันอาจจะเท่ากันก็ได้นะแท่งเทียนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูก่อน บางครั้งก็อาจจะเท่ากันก็ไม่เป็นไรนะ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้ผิดกฎเกณฑ์กติกาแต่อย่างใด ส่วนตัว RSI เนี่ย ตรงนี้นะครับเป็น Oscillator เราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะให้เกิดตัวเคลื่อนที่เร็วนะครับ ก็ใช้พวก Sto หรือว่า CCI นะครับ ส่วนใครที่ต้องการตัวเคลื่อนที่ช้านะครับ ก็จะใช้ตัว RSI ตัว MACD นะครับ AO ก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะ เราสามารถใช้ Oscillator ได้ทุกตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสร้างสรรค์ Divergence ด้วยสูตรอะไรนะครับ ตัวอย่างผมทำไว้เป็น RSI นะครับ ตรงนี้ก็จะทำยก low ที่สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ทำ low ต่ำลงนะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นสูตรในการเขียนก็คือ low 2นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ low 1นะครับ ตรงนี้จะมีเทคนิคพิเศษนิดนึงนะครับ ตรง shift นะครับ ตรง RSI นะครับ แล้วก็เราจะบังคับนะครับ บังคับว่า shift 2ตรงนี้นะครับ ตัวที่เป็น RSI นะครับเบอร์2นะตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นเบอร์1นะครับ จะต้องน้อยกว่านะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ oversold นะครับก็คือเส้นนี้มันจะต้องต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้บังคับต่ำกว่าตัวนี้จะต้องบังคับให้ต่ำกว่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เกิด divergence ตามสูตรแหละที่เขียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรของ EA Builder นะครับตัวนี้นะครับผมเขียนมาให้เรียบร้อยนะ สูตรตัว Divergence สามารถสร้างสรรค์ ได้หลายวิธีหลากหลายมากนะครับ ผมทำไว้หลายแบบนะครับแต่วันนี้จะเสนอแบบนี้นะครับแบบแรกเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการฝึกเขียน ผมใช้ time frame ที่ H4 นะครับเดี๋ยวดูไปทีละบรรทัดนะครับ ก็คือใช้ time frame ที่ H4 นะครับทั้ง2ฝั่งนะครับราคา low นะครับราคา low นะครับอันนี้คือแท่งที่2นะครับอันนี้แท่งที่1นะครับน้อยกว่าก็กด โอเคเข้าไปนะครับส่วน ตัวของ RSI นะครับตรงนี้ก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าได้เหมือนเดิมนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตั้งค่าเดียวกันนะครับ ตรงนี้เทคนิคก็คือตรงนี้นะครับชิป2ตรงนี้นะก็คือแท่งที่2นะครับของ RSI นะครับตรงนี้คือแท่งที่1ของ RSI นะครับ ราคานะครับราคาเกิด การขัดแย้งกันกับโมเมนตัมนะครับแล้วก็เราก็บังคับให้เกิด oversold นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลูกศรหรือว่าการเกิด divergence จะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ เราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ทำการกดนะครับ magic ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บนะครับแล้วผมกดให้ดูนะครับทีนี้พอเรากด magic เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับ oversold เนี่ยตรงนี้มันก็เป็นยังเป็น oversold อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการแก้ไขเป็น overbought นะครับ ผมใช้ค่า 25 นะครับ oversold กับ overbought ใช้ค่าที่ 25 กับ 75 นะครับแล้วก็ RSI เป็นเบอร์ 5 นะครับ ทีนี้เราลองซอสนะครับแล้วก็ทำการ Copy นะครับแล้วก็ เอาไปใส่ใน Meta Editor นะครับตรงนี้ผมทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู Ctrl A Delete นะครับ แล้วก็ Ctrl V Compile นะครับ แล้วก็ไปดูที่ MT4 นะครับเราก็จะได้แบบนี้เอาเราเอาของเก่าออกก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวมัน ไม่ชัดเจนนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกใส่เข้ามานะครับแบบนี้เดี๋ยวเราลองไล่ดูนะครับ ไล่ดู จะเห็นว่าก็ตรงนี้ ก็เกิด divergence นะครับ divergence แท่งเทียน H4 จำไว้นิดนึงนะ ส่วนใครจะประยุกต์ใช้สำหรับเป็นเว็บอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องทำการทด นะครับทำการรวบแท่งเทียน คำนวณออกมาให้ได้นะครับ ก็จะอันนี้ก็จะผิดนะครับ แต่ว่าที่ถูกก็มีอันนี้ถูกนะครับ ตรงนี้ก็ถูกนะครับ กราฟวิ่งขึ้นไปนะครับ แบบนี้ ทีนี้เราย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งนะครับ ก็มีถูกบ้างนะครับ มีถูกนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ จะสังเกตว่าเราถูก 1 2 นะครับ 3 4 ถูก 4 ครั้งนะครับ ผิดไปครั้งหนึ่งนะสำหรับ H4 ถูก 5 นะครับ ถูก 6 นะครับ อันนี้ถือว่าถูกนะครับถูก 6 แพ้ผิด 2 นะครับ ถูก 7 นะครับ ตรงนี้ผิด 3 ถูก 8 นะครับตรงนี้ถือว่าผิดนะครับ แต่ว่ายังแก้ไขสถานการณ์ได้ ดูจากแนวโน้มแล้ว H4 นะครับ ค่อนข้างที่จะไปในทางที่เกิดความแม่นยำ ไปดู H1 นะครับ เราใช้แท่งเทียน H4 เป็นตัวทำให้เกิด Divergence แท่งเทียนนะครับ ถ้าเราจะปรากฏที่ H1 หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ เราลองดู ความแม่นยำก็อาจจะ มีบ้างนะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวใครเทรด Forex นะครับ ลองดูนะ ก็ 230 ไม่น้อยนะครับ เกิด Divergence ปุ๊บ เราสามารถที่จะทำการเข้าเทรดได้ ลองไล่ดูนะ นี่ นะครับ ไปแนวต้านเดิมไปแนวต้านเดิมเบรกแนวต้านเดิมขึ้นไปด้านบน จนกว่าจะเกิด Divergence ซ้ำมาอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็ 1,400 จุดไม่น้อยนะครับสำหรับคู่ EUR USD นะครับ ตรงนี้ผิดนะครับตรงนี้ผิดซ้ำหนึ่งทีแล้วผิดซ้ำอีกทีหนึ่งก็เรียกว่าผิดซ้ำซ้ำซ้อนนะเพราะฉะนั้นต้องตั้ง SL ให้ดีว่าเราจะเอา SL เท่าไหร่นะครับนะเสียยาวเลยนะครับ อันนี้เสีย อันนี้ชนะนะครับถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ นี่500นะครับ อันนี้ได้ อันนี้เสียนะครับ อันนี้ได้ แต่คงไม่ได้ TP นะครับ ตรงนี้ไม่น่าได้ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะได้ TP หรืออาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ TP ที่ตั้งนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ 30M บ้างนะครับเราลองไล่ดูนะครับ เมื่อเราใช้ Divergence แท่งเทียนที่ 4 แล้วหน้าตามันออกมาเป็นแบบนี้เราสามารถที่จะยอมรับได้ไหมนะครับ ยอมรับ ลองดูเราย้อนกลับไปดูนะครับ M15 ความแม่นยำก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับลองดูนะ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันออกออเดอร์รัวๆใช่ไหมลูกศรขึ้นรัวๆก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่า Divergence เป็นเปรียบเสมือนป้ายบอกทางนะครับ บอกว่าจะกลับแต่จะกลับหรือไม่กลับนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่มานี้ก็แม่นยำนะครับ อันนี้บอกขึ้นรัวๆนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นในทันทีนะแต่มาขึ้นเอาตอนนี้นะครับนี่ อันนี้สำหรับ M15 ไปดู M1 นะครับM1 ส่วนใครจะเขียน M1 นะครับ เพื่อที่จะเทรด binary option ผมแนะนำว่าให้มาตั้งที่ M5 นะครับตัวอย่างผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ แต่ผมเกิดไอเดียว่าเราสามารถที่จะมาสร้างที่ M5 ได้ไม่มีสักออเดอร์นะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกนะครับมีไหมนะครับ Divergence H4 เอามีนะครับ แต่มันมีน้อยนะครับก็ถือว่าแม่นยำอยู่นะครับอันนี้ นานๆจะออกออเดอร์ทีนะครับ ถ้าเป็น binary option M1 ถูกนะครับนี่ ถูกนะครับอันนี้เทรด1นาทีแพ้นะครับ เทรด5นาทีแพ้เอาแพ้นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงไปอันนี้แพ้ นะครับ ส่วนอันนี้ ก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับ แสดงว่าวิธีการ ทำด้วย H4 แล้วมาเทรด M1 ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะครับ ขอคำแนะนำก็คือว่าขอให้เพิ่ม step ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าจะเทรด M1 ก็มาทำ M5 หรือ M15 นะครับ ถ้าจะเทรด M5 ก็มาทำสัก M30 หรือ H1 นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเขียนอีกแบบหนึ่งทำได้ไหมก็ทำได้นะครับผมเขียนไว้หลายสูตรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น RSI Divergence 22 นะครับเดี๋ยวไปดูผม compile ไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไป ในชาร์ตดูนะครับ ก็คือใช้ time frame ปัจจุบันนะครับ เป็น Divergence แท่งเทียนณ time frame ปัจจุบันนะครับ 22 นะครับ Divergence 22 นะครับ นี่กดเข้าไปเลยนะครับ เราจะสังเกตว่าก็มีความแม่นยำอยู่นะครับ M1 ก็มีออเดอร์หลายออเดอร์นะครับ ก็มีหลายออเดอร์นะ นี่ ก็ถูกอยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะ เราไปดู M5 นะครับถ้าเป็น current M5 ไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ไม่เทรดนะ ไป M15 ก็ไม่เกิดนะครับ มีออเดอร์บ้างนะครับ น้อยนะครับ ไปดู M30 M30 ไม่มีนะครับ H1 ล่ะ H1 ไม่เกิดนะครับ H4 เกิดไหมมีออเดอร์บ้างนะครับ นี่คือการใช้ time frame ปัจจุบันในการกำหนดในการจุดเข้าออเดอร์นะครับอ๋อขออภัย ตรงที่มีเลข3เนี่ยจะเป็นสูตร 1 2 3 นะครับเดี๋ยวผมอธิบาย ต่อในคลิปหน้าดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะยาวไป นะครับ วันนี้เอา RSI 1 2 นะครับ 1 2 ธรรมดาก่อนนะครับ ยังไม่ได้ advance นะเอาเราทำความเข้าใจตัว divergence ก่อนนะครับ ว่ามันทำงานลักษณะนี้นะครับ เป็นการเกิดการขัดแย้งกันระหว่างราคากับโมเมนตัมหรือว่า oscillator นะครับ เราสามารถที่จะฝึกเขียนได้แบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ advance ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผม ทำให้ดูก่อน คือเวลาเราเปิด RSI Divergence ปุ๊บเรามักจะมีแถบด้านล่างใช่ไหมครับ ผมได้เขียนไว้เป็น Divergence 1นี่นะครับ ก็คือจะเป็นทรงนี้นะครับนี่เกิด Divergence นะครับ คือทำแล้วเกิดลูกศรข้างล่าง แล้วก็จะมีเส้นนะครับแล้วก็จะมี แบบนี้นะครับนี่เกิด Divergence ด้านล่างนะเราสามารถทำได้หมดนะครับ นี่นำเสนอให้ดูก่อนว่า แค่เราเข้าใจวิธีการทำนะครับเราสามารถที่จะดีไซน์การทำอะไร สูตรกลยุทธ์ต่างๆออกมาได้มากมาย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ส่วนใครสนใจตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่น่าจะทันนะครับคลิปนี้ผมขอเป็น Divergence 1 2 ธรรมดาก่อนนะครับ เป็นตัวอย่างที่โชว์ให้ดูจะเป็นตัว เป็น Hidden Divergence นะครับทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ